เพราะพวกหนูเป็นคนพูดเองว่าหลวงพ่อไม่อยู่พวกหนูก็ต้องไปตามไปดูนะเออพวกหนูเก่งอยู่แล้วเนี่ยพวกนักข่าวเก่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลย
โดนขุดแหลกสำหรับวัดพระบาทน้ำพุ ไม่ว่าจะเป็นเงินรับบริจาควุฒิการศึกษาซุกผู้หญิงโดยมีเจ้าคณะตำบลเขาสามยอดได้ออกมาบอกให้นักข่าวไปทำข่าวอื่นซึ่งตอนนี้ปัญหาชายแดนกัมพูชากำลังมีปัญหาอย่ามัวแต่มาทำข่าวพระเลย อยากให้ทุกคนให้ความเป็นธรรมหลวงพ่ออลงกตด้วย ไม่ดับก็เหมือนดับ ต่อไปนี้หลวงพ่ออลงกตคงจะกินเงินเก่าจนหมด คงไม่หอบสังขารออกขอรับบริจาคเงินเหมือนเดิมแล้ว ถ้าทำเหมือนเดิมคงไม่มีใครให้เหมือนแต่ก่อนประชาชนที่เห็นข่าวนี้ซึ่งในรถพระธรรมของท่านแล้วท่านอลงกต และยิ่งอาคารเมตตาธรรม ทางวัดเอาป้ายมาติดห้ามสื่อเข้าไปยิ่งห้ามดูเหมือนยิ่งยุตรงไหนห้ามผู้คนยิ่งสงสัย เรื่องนี้ลิงถูกกล่าวหาด้วยว่าไปทำอาคารชำรุด มีพื้นที่กว่า สองพัน ไร่แต่ทำไมจัดการลิงไม่ได้ประชาชนฝากถามหลวงพ่อมาและประชาชนก็ฝากถามหลวงพ่ออีกว่าสีกากอบเคยมาที่นี่หรือเปล่าหลวงพ่ออลงกตรู้จักสีกากอบหรือไม่ซึ่งมีเพจดังออกมาโพสต์ฟังแล้วขนลุกสู้เขาบอกว่าตำรวจเคลื่อนไหวแล้วเหมือนจะมีใครคนหนึ่งจะถูกหวยเร็วๆนี้ หลายคนพบเห็นหลวงพ่อนั่งรถวีลแชร์แล้วมีคนเข็นออกไปขอรับบริจาคเงิน มันเกี่ยวกับเวรกรรมหรือไม่ทำไมหลวงพ่อถึงทำได้ขนาดนี้ซึ่งปกติแล้วสภาพร่างกายแย่เดินไม่ไหวควรจะอยู่กับวัดแต่หลวงพ่อออกมาตากแดดปาดเหงื่อขอรับบริจาคทุกวันในช่วงนั้นซึ่งประชาชนมองภาพย้อนหลังไป ในช่วงขอบริจาคซึ่งเห็นหลวงพ่อขอบริจาคทีๆเงินวัดน่าจะเยอะแล้วและได้มาเยอะขนาดนี้หลวงพ่อได้ฝากเข้าธนาคารได้เสียภาษีเงินได้หรือเปล่า ต้องขอบคุณคนที่ขุดเรื่องนี้คนแรกที่ทำให้ชาวพุทธได้เห็นภาพภายในและก็ภายนอกวัดพระบาทน้ำพุ ที่มีความสวยงาม ใหญ่และอลังการด้วยสนามฟุตบอลสีเขียวขจีถ้าย้ายผู้ป่วยเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลทั้งหมดวัดนี้ก็เหลือแต่ชื่อในตำนานคนเคยมีรายได้คงลาออกพระอาจจะย้ายถิ่นหรือลาสิกขาไปหมดแน่ หลายคนเห็นข่าวนี้ต่างพากันสงสารลิงซึ่งจู่ๆลิงก็ถูกกล่าวหาลิงตกเป็นแพะรับบาปอีกหรือไม่สำนักพุทธจังหวัดลพบุรีตื่นหรือยังถ้าตื่นแล้วมาวัดพระบาทน้ำพุด่วนประชาชนอยากให้ตรวจสอบพระใกล้เคียงด้วยรวมถึงเจ้าคณะตำบลเขาสามยอดที่พูดไม่เข้าหูประชาชน บางคนบอกว่าถ้าอยากให้จบให้หยุดทำบุญวัดนี้ทุกกรณีแล้วถอยมานั่งดูอยู่ห่างๆถ้าไม่มีใครทำบุญแล้วจะเหลือพระอยู่หรือไม่มีหลายคนฝากถึงหลวงพ่ออลงกตว่าช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษานะพระเขาห้ามไปค้างคืนที่อื่นมันผิดกฎสงฆ์หรือไม่ถ้าผิดก็ต้องยอมรับผิดถ้าไม่ผิดจะหนีทำไม อนาคตข้างหน้าจะมีคนเรียกทิดอลงกตหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะส่วนมากที่เคยเจอมักจะหายตัวไปกลายเป็นทิด ปีนี้เป็นปีล้างวัดกวาดลานวัดวัดดังๆที่มีคนศรัทธาเยอะๆมักจะมีหลายชีวิตเข้าไปแสวงหารายได้เกือบทุกที่ เงินเยอะเกิดกิเลสทันทีผลประโยชน์ไม่ลงตัวทะเลาะกันแฉกันทำให้ชาวพุทธหมดศรัทธากิจนิมนต์คนหาเช้ากินค่ำ ส่วนมากพระจะบอกว่าไม่ว่างไปป้ายหน้าเถอะโยม แกะซองเจอแบงค์ยี่สิบแทบโยนทิ้งทันที จดใส่บัญชีหนังหมาด้วยว่ารอบหน้าอย่าฝันว่าจะได้เจอกันอีก บอกแล้วไง พระเขาก็สมมุติมาจากคน กิเลสตัณหาย่อมมีเสมอมันขึ้นอยู่ว่าจะมีมากหรือน้อยเจริญพวง
คนเราเกิดมาไม่ช้าก็ตาย สิ่งที่เหลือไว้ สุดท้ายคือความชั่วดี สมบัติมากมายทั้งหลายที่มี เมื่อตายเป็นผี ไม่มีสิ่งไหนใส่โลง แค่กำดอกไม้นอนไว้หนึ่งกำ มีสายสิญจน์นำห้อยลำปล่อยยำสายโยงเสื้อผ้าชุดเดียวนุ่งเกี่ยวชายโครง ทั้งหมดในโลงเปิดโปงให้กับเปลวไฟ มีไหม คนไหนพ้นดอกไม้จันทร์ ทุกชีวิตนั้น ไม่เห็นพ้นกันใช่ ไหม ชั่วดีมีจน ไม่พ้น สักราย ก่อนที่จะตายความดีสร้างไว้ติดตัว คนเราเกิดมาไม่ช้าก็ตาย สิ่งที่เหลือไว้ สุดท้ายคือความดีชั่ว คนทำความดี เป็นสี แก่ตัว คนทำความชั่วติดตัวไปจนวันตา มีไหม คนไหนพ้นดอกไม้จันทร์ ทุกชีวิตนั้น ไม่เห็นพ้นกันใช่ ไหม ชั่วดีมีจน ไม่พ้น สักราย ก่อนที่จะตายความดีสร้างไว้ติดตัว คนเราเกิดมาไม่ช้าก็ตาย สิ่งที่เหลือไว้ สุดท้ายคือความดีชั่ว คนทำความดีเป็นสี แก่ตัว คนทำความชั่ว ติดตัวไปจนวันตาย
สารแนนิวส์
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
คุณก็เหมือนผมนะ เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา เราจะเสือกอย่างมีจริยธรรมไปด้วยกันครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ